สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะกับสู่ channel ของการ Pick a Deck นะคะ คลิปนี้จะเป็น Timeless แล้วก็เป็น Random นะคะ กับคอนเทนต์ที่ว่าเขาก็มีใจหรือว่าเราแค่คิดไปเองนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นแฟนกัน ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ อาจจะเป็น energy ของการแอบชอบนะคะ หรือว่ายังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ เอาเป็นว่าให้ไพ่เล่าเรื่องนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เขาก็มีใจหรือว่าเราแค่คิดไปเองคะ อืม มาเริ่มกันเลยนะคะ เอาทั้งสำรับนี้เล่าเรื่องคุณกับเขาแล้วกันเนาะ โอเค ก่อนอื่นนะ ไปยังไงก่อนดี เขาก็มีใจหรือว่าเราแค่คิดไปเองอะค่ะ เอาเป็นว่าขอดูพลังงานคุณและเขารวมกันเป็นยังไง คุณกับเขารวมกันเป็นยังไงนะตอนนี้คะ เกิดอะไรขึ้น เป็น Random นะคะ ก็คือว่าคลิปสุ่มนะคะ ไม่ได้แบบว่าเออต้อง pick a card หลายๆกอง หมายถึงว่าคุณมี choice เดียวในนี้ ถ้าสุ่มถ้าตรงก็คือฟังไป แต่ถ้าไม่ตรงก็คือก็ปล่อยผ่านนะคะ อืม ดู energy ของไพ่เปิดมา เอ๊ะ มันฟังแล้วมันไม่ใช่ค่ะ ก็คือข้ามผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ อืม มันเป็นพลังงานของการสุ่ม ขึ้นมาเลยค่ะ Destiny ขึ้นมาเลยนะ พลังงานคุณกับเขานะคะ รวมกัน หมายเลขสิบขึ้นมา โอ้ย แล้วก็อันนี้ energy ของ Karmic Karma เนาะ เลขสิบ เลขยี่สิบนะคะ ก็ Wheel of Fortune Judgment โอ้โห The Moon ขึ้นมา นี่ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมีแต่ไพ่เบอร์ใหญ่อย่างนี้ล่ะคะ หมอบอกว่าคุณกับเขามีสถานการณ์เกิดขึ้นที่สำคัญ อะไรเอ่ย โอ้โห สามดาบด้วย อกหักเสียใจ ปุบปับฉับพลัน เป็นไรอ่ะ <laughs> ไปไม่เป็นเลยอะค่ะ คุณกับเขาพลังงานรวมกันแล้ว เป็นดิสนีย์นะ ได้มาเจอกันนะคะ แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้เปิดเผย หรือว่าเป็นความรักที่ไม่สามารถที่จะบอกกันและกันได้ หรือเป็นความรู้สึกที่มันต้องแอบซ่อน แอบชอบ แอบรักนะคะ เหมือนความจริงนี้ เร็วๆนี้จะถูกเปิดเผยว่า เอ๊ะ ฉันมีใจให้เธอ ฉันผิดหวังกับเธอ อะไรไปประมาณเนี้ย มันมีบางอย่างเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งหรือว่ามีความเสียใจเกิดขึ้น หมอโมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเปล่าที่เสียใจกับเขา หรือว่าเขามีเรื่องเสียใจกับคุณก็ได้นะคะ เนี่ยมันขึ้นมาเลยแบบเจ็บปวดเหมือนถูกทิ้ง เหมือนรู้สึกว่า เสียใจกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเสียใจ รู้สึกว่าแซดอยู่นะ ที่ได้รู้ความจริงบางอย่างนะคะ อืม ทีนี้เราจะมา clarify พลังงานของคุณก่อน ถ้าเป็นอย่างที่พูดนี้ก็คือไปต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือผ่านคลิปนี้ไปได้เลย เพราะคลิปนี้จะมีแค่เด็กเดียวกองเดียวเล่าเรื่องนะคะ สำหรับสถานการณ์ของคนที่ตรงเท่านั้น Energy ของคุณเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ ของเขาเป็น Energy ของชาวทางไกลต่างชาติก็ได้ หรือว่า พิจิกก็ได้ นะคะ พิจิกกุม ตัวคุณเองเป็นคนที่ รักสันโดษมาก ชอบอะไรที่สันโดษ แต่ว่าก็แสวงหาความสุข เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ friendly เป็นคนจริงใจ มีไฟ มีแรงดึงดูดอะนะคะ เป็นคนที่แบบ ฉันอยากทำอะไร ฉันก็จะต้องประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ แต่ฉันก็มีความจริงใจ ฉันชอบศึกษาหาความรู้ ฉัน มีความรักให้กับคนทั่วไป เป็นคนที่มีน้ำใจ ซื่อสัตย์กตัญญูนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ manifest สาย manifest น่ะ ก็คือสายแบบ สร้างความสุข สร้างความสำเร็จให้ชีวิตน่ะ นะคะ ตัวเขาก็อาจจะเป็นราศี กุมราศีพิจิกนะคะ หรือว่ามีความเป็นสิงห์ธนูเมษอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เขาก็เป็นคนที่รักความมั่นคงรักครอบครัว นะคะ เป็นคนที่ บางทีเขาอาจจะเพิ่งแบบถูก ถูกการกระทำมาที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ เหมือนเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือเปล่าหมอโบไม่รู้นะ เออ เพิ่งอาจจะจบความสัมพันธ์มานะคะ เพิ่งอาจจะจบความสัมพันธ์มาก็เลยบางทียังหวงความโสดอยู่ยังเจ็บปวดกับความหลังหรืออดีตอยู่ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่แบบผ่านการเจ็บปวดมาอยู่อ่ะ อืม เอาละค่ะ แต่หมอโบมองว่าเขากำลังจะ move on กับชีวิตเขานะ นะคะ เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคง เป็นคนที่มีไฟนะคะ ก็เป็นคนที่ ถามว่าก็ friendly นะ รักอิสระนะ นะคะ คนนี้ โอ้ย แต่ไม่ชอบผูกมัดหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ มาดูค่ะว่า คุณรู้สึกกับเขายังไงก่อนนะ <laughs> คุณรู้สึกยังไงกับเขาอะคะ คุณชอบคนนี้มากๆ คุณชอบเขาคนนี้มากๆ จากบุคลิกของเขา การแต่งตัว ใบหน้ารอยยิ้มของเขา คุณแอบส่องเขานะคะ เป็นการแอบชอบที่ แอบส่อง แอบมอง แอบรักนะคะ หลงไหลได้ปลื้มนะคะ รู้สึกดีกับคนนี้มากเลยอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นใครสักคนที่คุณถวิลหา คุณเจอเขาในฝันนะคะ คุณอยากมีเขาเป็นแบบตัวจริงอย่างเงี้ย เป็นความรู้สึกที่เหมือนคุณเจอไอดอลหรือคุณเจอใครสักคนที่คุณแบบไปตกหลุมรักเขาไปแอบรักเขาอย่างเงี้ย ดูสิ เขาเป็นพลังงานที่ดีๆสำหรับคุณนะ ในสายตาของคุณหรือความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขาอะนะคะ อืม คุณรู้สึกดีคุณแบบรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ รักแบบไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องการอะไรรักเธอ มีความคาดหวังไหมก็คาดหวังเลยเนาะ คนเราก็ชอบก็รัก มีความแบบใส่ใจเขาอะ เออ ตรงๆอะ คุณ คุณชอบเขาถึงขั้นรักเขาเลยแหละ มองเพราะว่า แอบรักอะ แอบรัก แอบชอบอะค่ะ คุณรัก คุณชอบคนนี้มาก <laughs> คุณชอบคนนี้มาก นอกจากเขาจะดูดี บุคลิกดูดี เขายังมีความเป็นแบบโรแมนติก สุขุมอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วเป็นคนที่แบบ energy นี้ทำให้คุณละลายได้อะค่ะ ไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ตามเนี่ยนะคะ เอาล่ะ ทีนี้นี่คือความรู้สึกที่คุณรู้สึกกับเขา มาดูว่า แล้วเขาล่ะ แน่นอนคุณรู้จักกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นคนยังไงก่อนนะคะ สองคทา เขามองคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะ แก้ไขปัญหาเก่ง เป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุมนะคะ มีความสุขุม แต่บางทีเขาก็ไม่สามารถที่จะรับรู้คุณได้ มันเหมือนย้อนแย้ง บางทีทะเลาะกันหรือเปล่า บางครั้งก็เหมือนไม่ค่อยที่จะลงเอยกันกับเขาในลักษณะแบบว่า ไม่ค่อยคุยกันสักเท่าไหร่หรือเปล่าพวกคุณ ไม่ค่อยได้คุยกันอะ คุยกันก็แบบอาจจะแบบต่างคนต่างแบบถือทิฐิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขามองว่าคุณในบางครั้งอาจจะไม่รู้ว่าพวกคุณอายุต่างกันไหมนะ แต่เขามองคุณเป็นคนที่สุขุมนะคะ สุขุมแล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ แล้วเป็นคนที่เขาเรียกอะไร มี มีศักยภาพอะ เป็นคนที่มี potential อะนะคะ มีคุณค่าว่างั้นเถอะ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่นอกจากคุณจะ friendly แล้ว คุณยังเป็นคนที่สังคมนะคะ โอ๊ย มีเพื่อนเยอะแยะมากมาย อะไรอย่างเงี้ย คุณมันน่าจะเป็นคนที่เพื่อนคุณแบบรัก แล้วก็เป็นคนที่แบบโดดเด่นอย่างเงี้ยนะคะ เออ นี่คือสิ่งที่เขามองและรู้สึกกับคุณ ถ้าเป็นเพื่อนก็คือ ถ้าเป็นเพื่อนชอบเพื่อนก็คือเขาอาจจะมองคุณว่าคุณ เขา คุณน่ะเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งของเขาก็ได้ หมอโบไม่รู้สถานะคุณเป็นยังไง มันเป็นสถานะของการแอบชอบอะนะ มาดูว่าคือคุณน่ะแอบชอบเขานะคะ จังๆเลยแหละ คุณน่ะแอบชอบเขา คุณเอ็นดูเขานะคะ ถึงคุณไม่แอบชอบเขา ไม่แอบรักเขา คือคุณรู้สึกดีกับคนคนนี้มากนะคะ รู้สึกดีแบบไม่มีเงื่อนไข อืม เอาละค่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเอ่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เขานิ่งๆอะคุณ เขานิ่งๆ เขาเฉยๆ เขาไม่ take action อะไรกับคุณเลย เนี่ย เขาแสดงออกแบบนิ่งมากๆ แต่ภายใน คือเขาไม่ได้ take action แต่ภายในความรู้สึกเขามีความรู้สึกที่ดีให้คุณนะ Nine of Cups คือเป็นความรู้สึกดีโรแมนติก ก็ตรงๆ เขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณนะ เขาชอบคุณแต่ไม่รู้ว่าชอบถึงขั้นไหน เพราะเขาไม่ take action อะไรเลยอะ อืม หรือไม่เขาก็เคยชอบคุณค่ะ <laughs> มองมองว่าเขาเคยชอบคุณนะ เดี๋ยว แต่เขาไม่ take action ดูสิ พวกคุณไม่ได้คุยกันหรือเปล่า นะคะ เขาเคยชอบคุณนะคะ เขาเคย เขาเคยชอบคุณแล้วเขาก็อาจจะ อ่า ใจออกหรือว่าตัดใจไม่ชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะอาจจะคิดว่าคุณมีคนอื่น หรืออาจจะคิดว่าคุณไม่ชอบ หรือว่าเขาไม่สามารถแสดงออกความรู้สึกที่เขามีกับ กับคุณได้นะคะ อืม บางครั้งพวกคุณอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่แบบต้องเดินทางไม่ได้เจอกันสักเท่าไหร่ คนนึงไปไปมามาที่ทำงานเดียวกันหรือบริเวณใกล้กัน แล้วก็ไม่ค่อยเจอหน้ากันสักเท่าไหร่อะค่ะ เออ คือเขาก็เป็นนิ่งๆนะคะ เป็นนิ่งๆ เป็นแบบว่าไม่ได้ take action ไม่ได้แบบว่ากระโจมเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เรามองเขาแบบ เหมือนเขาก็นิ่งๆนะ แต่ในใจของเขาอ่ะ มันมีความรู้สึกแบบว่า เขาก็อยากคุยกับคุณน่ะ นะคะ ถามว่ารู้สึกดีไหม เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่มันมีอาการของการตัดใจอ่ะ แสดงว่าเขาเคยรู้สึกดีกับคุณแล้วเขาตัดใจนะ อือฮึ แต่มันเป็น intent ค่ะ ขอบอก มันเป็น <laughs> มันเป็น the high priestess คือ energy ของความ intent นะคะ เขายังมีความรู้สึกแบบมีคุณอยู่ในใจในลักษณะที่แบบ wonder ในลักษณะที่แบบ เอ๊ะ คนคนนี้ทำไมนึกถึงเธอจัง ทำไมฉันนึกถึงคนคนนี้ คุณ คุณยังอยู่ในความรู้สึกหรือว่าอยู่ในหัวของเขาอ่ะ อาจจะเป็นเพราะเสน่ห์ของคุณก็ได้นะคะ เออ ความแบบมีแรงดึงดูดของคุณก็ได้ ถามว่าเขา เขาถึงขั้นมีใจไหม หมอโบไม่รู้ เพราะว่าเขาเคยที่จะ เขาเคยที่แบบสนใจคุณนะ แล้วเขาก็ใจออกไม่สนใจคุณ แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกแบบ เออ สงสัยคุณอยู่ สงสัยในตัว ไม่ใช่สงสัยเดี๋ยวนะ ขอคิดคำพูดกันนะ ยังมีความรู้สึกแบบว่า แอบชอบ หรือว่ามีความรู้สึกแผ่วๆถึงคุณอยู่อะว่า เดี๋ยวนะ เอ่อ เหมือนซ่อนกลิ่นน่ะ เออ เหมือนซ่อนกลิ่นนะคะ ถ้าคุณเคยฟังเพลงนะคะ ซ่อนกลิ่น ใช่ไหม เออ บางทียัง ยังนึกถึงคุณยังมีความรู้สึก ฉันเคยรู้สึกที่จะชอบคนคนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ฉันแบบ แต่ฉันไม่ได้เริ่มต้น พอฉันรู้สึกแบบ รู้สึกดี รู้สึกจะ เอ่อ จะมีใจ แต่มันก็มีบางอย่างมาทำให้เขาใจออกอย่างเงี้ย คุณเข้าใจไหมคะ เออ แล้วไงต่ออ่ะ อุ๊ย <gasps> หมอบอกว่า หมอโบไม่รู้แต่เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะ หมอโบว่าเขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงตัวคุณ คุณอาจจะพูดอะไรทำให้เขาคิดอยู่ในหัวตอนนี้นะคะ เออ ถ้าเป็นอะไรที่คุณไม่ได้เจอเขาแล้ว หรือว่าคุณสมมติว่าไปมีตติ้งกัน หรือว่าคุณเคยเจอเขา แล้วเราไม่ได้เจอกันแล้วกับคนคนนี้ หรือห่างหายกันไปอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากจะรู้ว่า เอ่อ ที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย เขาคิดถึงแล้วเขามีใจให้ฉันไหมนะ เขาคิดถึงคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณ เขา เขามีความรู้สึกกับคุณ แล้วเขาก็คิดถึงคุณ เนี่ย ในลักษณะ ถ้าจะบอกว่าถ้าเคยเป็น ถ้าเป็นแฟนกันหรืออยู่ในความสัมพันธ์ หมอว่าจะบอกว่าเขาโหยหาคุณเลยแหละ แต่อันเนี้ยมันเป็นกรณีที่ว่าเขา เขาก็มีใจหรือเราคิดไปเอง เขามีใจ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีใจอยู่ไหม เขาเคยมีใจ แต่ตอนนี้เขายังแบบคิดอยู่ในใจอยู่ว่า เออ แบบเหมือนมันเพิ่งผ่านไปอะนะคะ เหมือนพวกคุณเพิ่งแบบว่าแยกย้ายกันไป หรือเพิ่งเจอกัน แล้วก็แบบไม่ได้เจอกันอีก หรือว่าไม่ได้เห็นหน้าเขานานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณกำลังจะย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้าน ย้ายอะไรอะ มันทำให้เขารู้สึกแบบ เออ คุณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็คิดถึงคุณนะ อย่างเงี้ยนะคะ เออ ทำไมถามหน่อย ขอดู The Hangman Devil ที่เขานิ่งๆ เพราะว่าไม่คุณก็เขาอาจจะมีความสัมพันธ์หรือ commitment ติดอยู่นะคะ มันเลยทำให้เขาทำอะไรไม่ได้ อาจจะเป็นที่ตัวคุณมีคนอื่น หรือมีใครไปมาหาสู่ หรือไม่เขาก็มีคนคุย มันเลย มันเลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ที่มันนิ่งก่อนหน้านี้นะคะ อืม เนี่ย มีใครสักคน on on off off อยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆอยู่นะคะ อืม แล้วก็อย่างที่บอกไปอ่ะ ใครสักคนเพิ่งแบบว่าออกจากความสัมพันธ์นะคะ แล้วทีเนี้ยการที่เขารู้สึกแบบสนใจคุณน่ะ การที่เขารู้สึกสนใจคุณ ก็เป็นไปในลักษณะแบบว่า เออ ก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือให้คำปรึกษาได้ หรือว่า เอ่อ เนื้องาน หรือว่าข้างบ้าน หรืออะไรเงี้ย ก็ ก็ทำ ก็เป็นไปได้นะคะ ช่วยเหลือได้ ปรึกษาหารือได้ อะไรอย่างเงี้ย อืม ในลักษณะของการที่ปฏิสัมพันธ์ของพวกคุณ อาจจะเป็นในลักษณะของความช่วยเหลือในเรื่องของงานการศึกษา หรือว่ากิจกรรมบางอย่างนะคะ ที่ทำให้พวกคุณได้ติดต่อกันนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ มันมีบางอย่างใครสักคนกำลังจะ ไม่ได้เจอกันกับเขา อาจจะเป็นเขาอาจจะไม่ได้เจอคุณอีก หรือคุณจะไม่ได้เจอเขาอีก มันทำให้ เขาเนี่ย คิดมาก เขามีความคิดมากอยู่นะ กับการที่จะไม่เจอคุณอีกนะคะ เขามีความคิดมากกับการที่จะไม่เจอคุณอีก คือเขาสงสัยอะว่าทำไมคุณถึงจะไป ว่าทำไมคุณถึงจะย้าย ว่าทำไมถึงไม่เจอคุณอีก นี่คือเป็นสิ่ง สิ่งที่เขาคิด เอ้ย สงสัยอยู่ดี เจอคนที่แบบว่า ถูกชะตาหรือว่าคนรู้สึก คุณ คุณเคยรู้สึกแบบเจอใครแล้วรู้สึกแปลกๆในใจไหม แต่ว่าไม่ได้สานความสัมพันธ์ แล้ว แล้ววันหนึ่งไม่เจออีกก็เป็นใจหาย แล้วก็เป็นคิดมากว่า เอ๊ะ เขาเป็นอะไรอะไรเงี้ย เออ นี่คือสิ่งที่เขาคิดตอนนี้ ถึงคุณจะยังอยู่ใน อ่า สถานการณ์ หรือว่าคุณจะอยู่แบบ เขาเรียกอะไรนะ อยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องเจอกันทุกวันก็ตาม แต่ในตอนนี้มันเป็นเหมือน ถ้าไม่คุณเปลี่ยนไป คุณก็จะแบบ ไป ออกจากช่วง คุณก็อาจจะไม่ได้อยู่แถวนั้นอีก หรือว่าเขาไม่ได้อยู่แถวนั้นอีกอะ มันทำให้เขาคิดว่า เอ๊ะ ทำไมถึงจะไม่ได้เจอกันอีก อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาเครียด หรือบางครั้งคุณอาจจะแบบ เออ คุณจะย้ายงาน คุณจะออกจากงาน หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณ พวกคุณทำงานที่เดียวกันนะ อืม มาดูว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ย เอาถามตรงๆนะ เขาเคยนั่น แล้วตอนนี้เขา เขายังมีใจให้คุณไหม <chuckles> หรือคุณคิดไปเอง คุณได้คิดไปเองไหมเนี่ย คุณได้คิดไปเองไหมคะ เขามีใจไหมคะ ขอตรงๆ เขามีใจไหม เขามีใจไหมคะ Temperance มันไม่ได้ commitment กันนะ มันยังไม่ถึงขั้น commitment กันนะคะ เออ เขาก็เป็นคนที่ busy วุ่นวายเกี่ยวกับการงาน เขามีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตเขาตลอดนะคะ ถามว่าเขามีใจไหมอ่ะ ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยก็จะจบแล้วเนี่ย เออ มันไม่ถึงขั้นมีใจมากขนาดนั้นนะ หมอบอกว่าพวกคุณอาจจะทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ต้องดีลด้วยกันน่ะ นะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็แบบว่า เออ หมดสัญญา อย่างเงี้ย ก็จะอีกฝั่งหนึ่งก็จะหันหลังไป คือหมดสัญญาอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ พวกคุณอาจจะทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่ามีสัญญาอะไรบางอย่างร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นแบบ มันมีจุดจุดนี้อยู่มากึ่งกลางระหว่างช่องว่างของพวกคุณน่ะนะ เออ แล้วยังไงต่อนะคะ เขาคิดจะทำอะไรบ้างไหม เขาคิดจะมาคุยกับคุณไหม อุ๊ย The Sun เขาคิดจะคุยกับคุณอยู่นะ เขาคิดจะคุยกับคุณนะคะ แต่เขามีอีโก้ซะเหลือเกินนะคุณอะ ดูสิ หนึ่งดาบหนึ่งถ้วย เขาอยากจะคุยกับคุณมากนะคะ เขาอยากจะคุยกับคุณมาก บางทีเขาก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เออ คุณหายไป คุณเงียบไป คุณนิ่งไป หรือแบบคุณแบบ จะออกไปจากโซนของชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากคุยอยากถามคุณอยู่นะ แต่เขาก็มีอีโก้อะค่ะ ตรงๆเลยแหละ อืม มีอะไรความในใจของเขาที่อยากจะฝากบอกคุณไหม The Magician มันเป็น energy ของการแอบชอบนะคุณ หมอบอกว่าเขาก็มีใจให้คุณแหละ แต่เขาลังเลเขาไม่มั่นใจ ว่าเขาแบบ กลัวเสียหน้าด้วย เขาไม่ลัง เขาลังเลแล้วเขาไม่มั่นใจว่ามันถูกต้องไหมอ่ะ เออ ถามว่าในใจแล้วจริงๆอ่ะ เขามีความรู้สึกแอบชอบคุณไหม เขาก็มีบ้างนะ แต่เขาไม่มีความมั่นใจนะคะ เขาอาจจะมีช้อยเยอะ หรือคุณอาจจะมีช้อยเยอะก็ได้ในทางกลับกัน ไพ่สามารถสลับกลับกันได้ นะคะ หนึ่งในนั้นก็มีในเรื่องของธุรกิจการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เปิดใจ หรือทั้งคู่ไม่เปิดใจ มีกำแพง มีคอมฟอร์ทโซน ไม่ได้คุยกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ เลยไม่ได้มีโอกาส อืม แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะคะ ขอเผือกหน่อยนะ หนึ่งเหรียญ คุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขา ก็แน่นอนคุณรู้สึกดีกับเขามาก เมื่อไหร่จะคุยกับฉันสักที เมื่อไหร่จะติดต่อ เมื่อไหร่จะเริ่มคุย ฉันอยากรู้ความในใจของเธอ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกน่ะ อืม ดูสิ คุณก็เป็นแบบว่า ใครสักคนที่รอรอเธอนะคะ รอเธอเมื่อไหร่เธอจะเอ่ยปาก เมื่อไหร่เธอจะพูด คุณเป็นควีน เขาเป็นคิง นะ คุณเหนื่อยอะค่ะ คุณเหนื่อยที่จะรอคอย คุณเหนื่อยกับการพยายามกับความแอบชอบของคุณนะคะ รู้สึกว่าเรามันต่าง บางทีคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีใจ เขาไม่ได้ชอบ คุณทำไปมันก็สูญเปล่า คุณเหนื่อยที่จะตบมือข้างเดียว นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกกับคนคนนี้ ซึ่งคุณก็พยายามมาเยอะนะคะ คุณพยายามมาเยอะ แต่เหมือนเขาไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรเราอะ เออ เขาคิดยังไงกับสิ่งที่คุณเคยพยายามเพื่อเขาคะ ถ้าคุณเคยพยายามเพื่อเขามานะ เขาคิดยังไงกับสิ่งที่คุณพยายามเพื่อเขาหรือว่าทำให้เขาคะ เอ้า สี่ดาบ ที่ผ่านมาเขาก็ healing นะคะ เขา healing เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ที่ผ่านมาอาจจะเป็น energy คุณทำอะไรให้เขา แต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ ถามว่าความรู้สึกเขามียังไงกับสิ่งที่คุณทำ มันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่ง คุณทำ คุณจริงใจไหม คุณหวังผลประโยชน์ไหม หรือคุณคิดอะไรกันแน่ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ แต่เขารู้สึกดีนะ เขามีความสุขกับสิ่งที่คุณทำให้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม เขาก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนยึกยึกยักยักอะนะคะ เหมือนเป็นคนที่รอดูสถานการณ์ ชอบสังเกตสังกา คนคนนี้เป็นคนที่ขี้สังเกตนะ รู้สึกดีค่ะ เขารู้สึกดีมากๆกับสิ่งที่คุณทำให้เขา กับสิ่งที่คุณแสดงออกกับเขา เขารู้สึกดีนะคะ เขารู้สึกดี เอารู้สึกดีแล้วทำไมไม่ take action กลัวผิดหวัง เขาอยาก take action แต่กลัว กลัวการผิดหวังนะคะ เขาน่าเบื่อค่ะ เขาดูเย็นชาใส่คุณน่ะนะคะ แล้วก็มีอีโก้มากด้วยนะคะ เอามาดูนะคะ มาดูว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง ที่เหลือนี้แนวโน้มจะเป็นยังไง โอ้ The Emperor The Star เอาละค่ะ The Emperor ก็คือเย่อหยิ่งอะเนาะ คุณอาจจะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นเจ้านายก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเรา หรือว่ามีอำนาจนิดนึงอะนะคะ เหมือนเขามีความคิดอยากที่จะทำบางอย่างอยู่นะคะ มีความรู้สึกที่แบบ positive ดีกับคุณอยู่ แต่มันเหมือนใครสักคนหันหลังนะคะ แล้วคุณน่ะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้ว มันก็เหมือนสายเกินไปที่ ที่จะทำอะไร ทั้งๆที่ยังไม่เคยทำอะไร คุณเข้าใจไหมคะ เออ The Chariot นะคะ ทางไกลระยะทางความต่าง ศาสนาวัฒนธรรมก็มามีผลเช่นกัน ใบสุดท้าย แอบ ความจริงจะถูกเปิดเผย เขาก็อาจจะรู้นะคะ ว่าคุณชอบเขาในที่สุดสุดท้ายก่อนที่พวกคุณจะ ประเด็นของพวกคุณจะทุกคนจะรู้ความจริงอะ ไม่คุณก็เขา คุณจะรู้ว่าเขาชอบคุณ แล้วเขาก็จะรู้ว่าคุณแอบส่องแอบชอบเขาเช่นกัน เพราะคุณก็ส่องสตอรี่เขา เขาก็ส่องสตอรี่คุณอยู่เนี่ย <laughs> เพิ่งส่องเนี่ยนะคะ เขาก็เพิ่งส่องคุณมาไม่นานนี้เองนะคะ ในที่สุดแล้วอ่ะ มอง มองว่ามันเป็นความทรงจำหรือว่าเออความรู้สึกที่ดีๆนะ เพราะว่าถามว่า take action ไหม มันได้แค่แบบแอบชอบอะนะคะ อืม อยากคุยไหม อยากคุยนะคะ แต่ก็ติดอีโก้อะนะคะ แต่มีการจะได้คุยกันอีกอยู่นะ พวกคุณจะได้คุยกันอยู่นะคะ แต่คลิปนี้จะเป็น timeless นะ เออ คุณกับเขาจะได้คุยกันอยู่นะคะ ก็ลองเปิดใจดูเนาะ ถ้ามีโอกาสนะคะ อาจจะแบบ เออ ฉันออกจากที่ทำงานแล้ว พอสักพักหนึ่งนานไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบได้เจอกันอีกก็คุยอีก เนี่ย ฉันเคยรู้สึกอย่างนี้กับเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ เหมือนรู้แล้วก็สายไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความรู้สึกมันก็ยังมีอยู่ แต่ที่แน่ๆหมอโบมองว่าใครสักคนหนึ่ง hurt น่าจะเป็นคุณน่ะนะคะ น่าจะเป็นคุณที่ hurt นะคะ จากเขานะคะ แบบปุบปับฉับพลัน หรือว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างปุบปับฉับพลัน โอเคนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถือว่าเป็น entertainment นะคะ ขอให้ ขอให้โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็ใครสนใจหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ ก็ไปดูรายละเอียดได้จากคลิปต่อเนื่องท้ายคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ